สวัสดีครับผมกำปั้นทอง ช.ห้าพยัคฆ์ครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
เกือบเดือนครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ช.ห้าพยัคฆ์ครับ
ไปอยู่ที่เดิมเลย
ครับ
มีใครช่วยเป็นผู้ซ้อมตอนนี้
เพื่อนๆพี่ๆในค่ายครับ
ตอนนี้เราอายุ
20ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
163ครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
54 55ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับเป็กเนาะ
ครับ
เคยต่อยกันไหม
ให้
ยังเลย
ครับ
วันนี้ครั้งแรกเลย
ครับ
ศึกษาเกมต่อยเป็กยัง
ศึกษาครับ
เขามวยสไตล์
ก็ครบเครื่องครับ
อ่ะวันนี้เจอกับเป็กวางเกมวางแผนให้ดี
ครับ ก็ไปเรื่อยๆดูครับ
ตามสไตล์นะล่าสุดต่อยไปที่
ที่ราชดำเนินครับ
วันนั้นต่อยกับใคร
โฟวินครับ
เป็นไงบ้างวันนั้น
แพ้คะแนนครับ
พาไปคะแนนโฟวินมาวันนั้นเวทเท่าไหร่
ครับ 113ครับ
113นี่ต่อย110เท่าไหร่
3
113เหมือนเดิม
ครับ
เมื่อเช้ามาเป็นไงน้ำหนักนี้
พอดีครับ
มาพอดีผ่านเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
100%
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมมาแจ้งเกิดเอาชัยชนะนะ
ครับ
คุมมากี่กิโลไฟนี้
3 โลนิด
ต่อยมวยไทยมาของเราหลัก
ๆเกือบ100ครับ
คนจังหวัด
ศรีสะเกษ
เด็กศรีสะเกษฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากเชิญชวนแฟนคลับ FC เป็นกำลังใจด้วยครับเต็มที่ครับ
วันนี้ขอโชคดีนะครับ
ขอบคุณครับ